สวัสดีค่ะ เพชรีพรหมช่วยนะคะ อยู่สมุทรปราการแล้วก็ เรียนหลักสูตรเจ็ดปีค่ะ มาส่งการบ้านวันนี้ในหัวข้อลดละเลิกกิเลสคือสิ่งที่เห็นได้ชัดมากเวลา เมื่อก่อนเวลาเราไป เดินซื้อของเราก็จะอยากได้นู่นอยากได้นี่หรือว่าเป็นเรื่องของอาหารค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็จะรู้ว่าอาหารอันไหนที่เหมาะกับ ธาตุของเราฤทธิ์ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นคนที่มี ทานของร้อนเนี่ยเยอะมากเป็นเราก็จะดูว่าพืชผักชนิดใดที่เป็นประโยชน์กับเราเองแล้วก็ไม่ซื้อมาเยอะซื้อเพราะว่าเราจะได้ผักที่มันสดแล้วก็ไม่ต้องเก็บเอาไว้ได้นานด้วย แล้วก็โชคดีที่ในหมู่บ้านเขาก็มีการปลูกพืช ที่เป็นธรรมชาติด้วยนะคะเราก็เลยได้ผักที่ปลอดสารพิษแล้วก็ราคาไม่แพงแต่ว่าตัวเองก็ยังปลูกไม่เป็นเพราะว่าปลูกแล้วก็ตายตายหมด <laughs> แต่ก็จะพยายามที่จะแบบว่าเอ่อเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือก็จะบอกตัวเองว่าไม่ได้เกี่ยวกับที่เขาบอกว่ามือมันร้อนเออแต่แต่ว่าใจเราอาจจะร้อนก็ได้นะคะก็เลยคิดว่าก็ก็เดี๋ยวจะค่อยๆพยายามปรับดูค่ะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อเรื่องของอาหารที่ว่าเอ่อเรารู้ว่าเราทานอะไรไปแล้วเป็นแบบไหนเพราะตอนนี้เราก็ได้ เริ่มดื่มแล้วนะคะ เริ่มดื่ม <laughs> เป็นอันรู้กันนะคะ เริ่มดื่มแล้วแล้วเอ่อประมาณสักเดือนกว่าได้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ชิมรสชาติเนี่ยไปด้วยว่าอาหารที่เราทานเข้าไปมันมีรสชาติแบบไหนมันก็เลยทำให้เราเนี่ยพอเห็นอาหารแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าเรากำลังใส่อะไรเข้าไปในร่างกายของเรา เราก็รู้สึกว่ารักตัวเองเนี่ย มากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการกัวซาด้วยนะคะเพิ่มการกัวซาแล้วเราก็จะเห็นว่าอาหารที่เราทานเข้าไปที่เราคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ค่อยมีความรู้แต่เราทานไปอย่างที่เราชอบแต่ตอนนี้ถึงแม้ว่าเรามีความรู้แล้วก็ตามเราก็สามารถที่จะเห็นได้ว่า เวลาเราขูดกัวซาหรือมีการปวดเมื่อยเนี่ยก็คือว่าอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันก็ยังไม่สมดุลเพียงพอนะคะแล้วมันก็จะมีแบบว่า ม่วงม่วงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเห็นตัวเองมากขึ้นจากคนที่เราเนี่ยปฏิบัติแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือ ดีท็อกซ์นะคะซึ่งเมื่อก่อนก็ดีท็อกซ์ไม่ไม่เป็นแต่รู้ว่ามันดีแต่ว่าหลังจากที่ได้ฟังความรู้จากในห้องอันนี้นะคะก็รู้ว่าเออเราควรที่จะทำดีท็อกซ์เนี่ยใส่น้ำปริมาณไหนแล้วก็แค่ไหนแล้วก็ให้รู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันเพียงพอแล้วก็ เหมาะสมกับตัวของเราเองก็เลยทำให้ความรู้ที่ที่ได้รับฟังมาแล้วก็นำมาใช้กับตัวเองเนี่ยก็ เห็นเลยว่าตัวเองเนี่ยควรที่จะ ปรับหรือว่าใช้ชีวิตเนี่ยยังไงนะคะก็เลยมาส่งการบ้านวันนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ มีข้อเสนอนะคะ เรื่องของเอ่อพืชที่บอกว่าปลูกได้ง่าย นี่มีคำเล่าลือมาว่าดอยดาวดอยนี่ค่ะ ปลูกง่ายนะคะ อ่า
ค่ะ
ลองปลูกดูนะคะ มีเมล็ดพันธุ์หรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะแต่ว่าได้ฟังว่าเหมือนดาวดอยอาจจะมีรสชาติที่ขมอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะแล้วก็เออก็เลยยังยังยังไม่ได้ ทดลองปลูกนะคะ
อ๋อ ดาวดอยไม่ไม่ได้มีรสขมนะคะ เท่าที่ฟังคือก็ยังไม่ได้ทานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเท่าที่ฟังก็คือบอกว่าเปรี้ยวนิดๆแล้วก็มีรสมีรสหวานอยู่ด้วยนะคะ
<laughs>
เป็นรสจืดหวานเปรี้ยวอะไรประมาณนี้แหละค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่รสขมนะคะ แล้วก็เป็นพืชที่ตอนนี้ก็คืออ่ามีการรณรงค์ให้ทุกบ้านมีดาวดอยไว้นะคะ
อ๋อ
ดาวดอยคือชื่อชื่อปืนนกไส้นะคะ ถ้าทางทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีในทุกพื้นที่อยู่ เขาเป็นอยู่ในกลุ่มวัชพืชนะคะ แต่นี่เห็นภาพไหมคะข้างหลังนี่ค่ะ
เห็น เห็นค่ะ
ข้างหลังนี้นะคะเขาก็จะมีดอกมีมีใบที่เอามาทำอาหารได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาหารที่ได้สมดุลร้อนเย็นด้วย เขามีทั้งร้อนทั้งเย็นผสมกันค่ะ
อ๋อ ค่ะ
และข้อสำคัญคืออ่าข้อมูลที่บอกว่าปลูกง่ายนะคะ ถ้าเราปลูกอะไรไม่ขึ้นเนี่ยเอาดาวดอยไปปลูกดูนะคะค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่น้องส่งเมล็ดพันธุ์ไปให้ได้ค่ะ เข้าไปขอใน ใน เฟซบุ๊ก เอ่อ เฟซบุ๊ก ไร้กสิกรรมไร้สารพิษชีวิต ผาสุกนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
ที่ เฟซบุ๊ก เดี๋ยวพี่น้องส่ง เฟซบุ๊ก มาในแชทให้ อาภัชเพชรีหน่อยนะคะ ก็เข้าไปเข้าไป
ได้ค่ะ
ส่งข้อมูลขอในนั้นได้ค่ะ ส่งที่อยู่ไป แต่ก็จะมีพืชตัวอื่นๆด้วยนะคะ เมล็ดพันธุ์อื่นด้วย ก็อาจจะขอเมล็ดพันธุ์อื่นไปไปทดลองเพาะแล้วก็ปลูกดูนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ และที่เราฟังพี่น้องส่งกันบ้านเราจะเห็นว่าพี่น้องบอกว่าเพิ่มศีลขึ้นนี้จะทำให้ผลผลิตดี ผลผลิตงามนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วเราก็ได้เพิ่มศีลอยู่แล้วนะคะ ลองใหม่นะคะ
ค่ะ
ลองใหม่
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ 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 อนุโมทนาค่ะ ต่อไปเป็นน้องคุณทิพย์ค่ะ เชิญค่ะ